ทีมแพทย์จากโรงพยาบาลสตูล สาธารณสุขอำเภอเมือง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ลงพื้นที่ให้บริการฉีดวัคซีนแบบบอสไดทรูให้กับกลุ่ม 608 ได้แก่ผู้สูงอายุ ผู้ป่วย7โรคเรื้อรัง หญิงตั้งครรภ์ตั้งแต่ 12 สัปดาห์ขึ้นไป ที่บริเวณท่าเรือตำมะลัง อำเภอเมืองสตูล โดยเป็นชาวเลอุลักลาโวยที่เดินทางมาจากตำบลตำมะลัง ตำบลปูอยู่ รวม 2 ตำบล 6 หมู่บ้าน เข้ารับการฉีดวัคซีน โดยมีนายเอกรัฐหลีเสนผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล นาวาตรีหญิงโนสมาหลีเสนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสตูล ประชาสัมพันธ์จังหวัดสตูล พร้อมกับสื่อมวลชนร่วมให้กำลังใจ นายยาลาใบกาเดมในอำเภอเมืองสตูลกล่าวว่า พื้นที่ตำบลตำมะลังมี 3 หมู่บ้าน มีกลุ่มเป้าหมาย 608 ทั้งหมด 834 คน ฉีดวัคซีนแล้ว 197 คน ส่วนที่ตำบลปูยูมี 3 หมู่บ้าน มีกลุ่มเป้าหมาย 608 ทั้งหมด 467 คน ฉีดวัคซีนแล้ว 46 คน สำหรับการลงพื้นที่ฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเป้าหมาย 608 วันนี้ มีผู้ลงทะเบียนมาแล้ว 80 คน และกลุ่มเป้าหมาย Walk-in เข้ามาเพิ่มอีก 10 คน ก็จะได้รับวัคซีนเช่นกัน เนื่องจากวันนี้ทีมแพทย์ได้เตรียมวัคซีนมาสำหรับฉีดกลุ่ม 608 โดยวันนี้มีผู้เข้ารับบริการฉีดวัคซีนจากตำบลตำมะลัง ตำบลปูยู และลงไปให้บริการเชิงรุกในกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงที่บ้านจำนวน 95 คน ซึ่งทั้งหมดนี้มีคนพิการและผู้ป่วยติดเตียงอยู่ด้วย 5 คน นิตยาแสงมณี รายงาน เจ้าหน้าที่ทหารจับแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาลักลอบเข้าประเทศไทยจำนวน 16 คน ในพื้นที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว หวังไปทำงานพื้นที่ชั้นในกรุงเทพมหานคร ปทุมธานี สมุทรปราการ ระยอง และนครราชสีมา โดยเสียค่าหัวคนละ 4,500 บาท จนถึง 9,000 บาท โดยพลตรีอมฤต บุญสุยา ผบ.กองกำลังบูรพา สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองกำลังชายแดนจังหวัดสระแก้ว เข้มงวดกวดขันปัญหาการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยเจ้าหน้าที่ชุดเคลื่อนที่เร็วชก.ตาพระยาและกองกำลังบูรพาร่วมกับตชด.ตำรวจสภ.ตาพระยาและเจ้าหน้าที่นปภ.สระแก้วส่วนที่กำลังเข้าจับกุมแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาจำนวน 16 คน เป็นชาย 9 คนและหญิง 7 คน ได้ที่บริเวณหมู่ที่ 14 บ้านเขาลูกช้าง ตำบลตาพระยา อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว จากการสอบถามข้อมูลเบื้องต้น ชาวกัมพูชาทั้งหมดให้การว่าตนเองเดินทางมาจากตำบลบันเตียน จังหวัดบันเตียนเมียนเจย แล้วรวมตัวกันที่บ้านสกาโก ตำบลละเมียด อำเภอท่าหมอพวก จังหวัดบันเตียนเมียนเจย โดยมีคนนำทางชาวกัมพูชาพาเดินลัดเลาะมาตามเส้นทางธรรมชาติ และคาดว่าจะเดินลัดเลาะไปตามเส้นทางการเกษตร เพื่อมารอขึ้นรถที่บริเวณบ้านนางงาม ซึ่งเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมดักซุ่มอยู่บนถนนสาย 3085 ระหว่างบ้านนางงามกับบ้านทับสยาม โดยทั้งหมดต้องการจะไปทำงานในพื้นที่ชั้นในของประเทศ และจ่ายค่านายหน้าในการเดินทางตั้งแต่ 4,500 บาทจนถึง 9,000 บาท โดยจ่ายเงินตั้งแต่อยู่ในฝั่งประเทศกัมพูชาแล้ว จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้นำตัวแรงงานทั้ง 16 คน ส่งให้กับสภ.ตาพระยาเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ยุทธนาพึ่งน้อย รายงาน หนุ่มปักเบ็ดได้ปลาหมอสีทองเจ้าตัวตาลุกวาวเชื่อว่าเป็นปลาหมอสีทองนำโชคที่นำปลาหมอตัวดังกล่าวมาใส่กระมังไว้ที่บ้านบ้านเลขที่ 17-18 หมู่ที่ 8 ตำบลเมืองเก่า อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีโดยจากการเข้าตรวจสอบของผู้สื่อข่าวพบนายจตุรพักษ์ทายาทกำลังนำปลาหมอสีทองตัวดังกล่าวใส่กระมังสีชมพูตั้งไว้ในบ้านโดยปล่อยปลาหมออีก2ตัวใส่กระมังไว้เพื่อเป็นเพื่อนปลาหมอสีทองที่เพิ่งปักเบ็ดมาได้ นายจตุรพักษ์เล่าว่าวันนี้ไปปักเบ็ดที่ทุ่งนาหลังบ้านโดยรุ่งเช้าได้ไปดูเบ็ดปรากฏว่ามีปลาติดเบ็ดอยู่ในน้ำเมื่อดึงขึ้นมาจากน้ำปลาหมอตัวดังกล่าวยังไม่ตายและมีเบ็ดเกี่ยวที่ปากจึงจับใส่ภาชนะแล้วนำกลับมาที่บ้าน ยอมรับว่าตอนที่เห็นปลาหมอสีทองตัวนี้รู้สึกแปลกตาและไม่เคยเห็นมาก่อนเพิ่งจะเคยเห็นเป็นครั้งแรก ปลาที่ได้อีก 2-3 ตัวนั้นเป็นปลาหมอนาสีน้ำตาลธรรมดาเมื่อมาถึงบ้านก็ใส่กะละมังไว้มองดูปลาหมอสีทองตัวดังกล่าวมีสีสวยสดใสคาดว่าเกิดจากธรรมชาติตัวมีสีเหลืองทองเหลืองอลามมองทีไรก็เย็นตาเมื่อให้เพื่อนดูเพื่อนก็บอกว่าอาจจะเป็นปลานำโชคขอให้เลี้ยงไว้เพื่อขยายพันธุ์ต่อไป นอกจากนี้ยังมีเพื่อนมาขอซื้อตัวละหลายพันบาทแต่ก็ยังไม่คิดจะขายปลาหมอสีทองตัวนี้อยากเลี้ยงไว้ดูเล่นซึ่งอนาคตข้างหน้าปลาหมอตัวนี้อาจจะนำโชคมาให้ตนก็ได้สำหรับปลาหมอสีทองมีความยาว 18 เซนติเมตรหนัก 1.25 กรัมตัวใหญ่เท่ากับ 3 นิ้วซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าปลาหมอที่ได้มาคู่กันขณะนี้ขอเลี้ยงดูปลาหมอสีทองตัวนี้ไว้ก่อนโดยปลาหมอที่ได้มาทั้งตัวสีทองและปลาหมอสีน้ำตาลตัวเดียวจะเป็นตัวผู้ตัวเมีย หากวันข้างหน้าเลี้ยงอยู่ด้วยกันอาจจะแพร่พันธุ์ออกมาเป็นสีทองเหมือนกับปลาหมอตัวนี้ก็ได้ ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกอบจ.ปทุมธานีพร้อมกับพระมหาขวัญชัยเจ้าวัดวัดน้ำตกหรือวัดคีรีวงศ์จังหวัดชุมพรและนายชูศักดิ์ศรีราชารองประธานมูลนิธิตามรอยพระศาสดาแถลงข่าวเปิดตัวสมุนไพรเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันในยุคไวรัสโควิด -19 ระบาด สำหรับสมุนไพรไทยทางเลือกมีส่วนผสมสมุนไพร5ชนิดได้แก่ฟ้าทลายโจรเหงือกปลาหมอหนุมานประสานกายภูขาวและกระชายซึ่งเป็นสูตรรักษาไข้พิษไข้กาฬซึ่งยาสมุนไพรไทยทั้ง5ชนิดเป็นยาตำรับวัดคีรีวงศ์เสริมภูมิต้านไข้พิษไข้กาฬใช้รับประทานในระหว่างที่มีโรคระบาดโดยใน1แคปซูลนั้นประกอบไปด้วยฟ้าทลายโจร 44 มิลลิกรัมเหงือกปลาหมอ 89 มิลลิกรัมหนุมานประสานกาย 89 มิลลิกรัมภูขาว 89 มิลลิกรัมและกระชาย 89 มิลลิกรัมโดยหากยังไม่ติดเชื้อให้รับประทานครั้งละ 2 แคปซูลต่อสัปดาห์หลังอาหารหรือก่อนนอนส่วนผู้ที่ติดเชื้อแล้วผู้ใหญ่ให้ทานครั้งละ 2 แคปซูลวันละ 2 ครั้งในเวลาเช้าและเย็นหลังอาหารต้องรับประทานต่อเนื่อง 7 วันและเพื่อเพิ่มฤทธิ์ยาให้ดื่มน้ำหอมแดงต้ม 1 แก้วต่อวันพระมหาขวัญชัยเจ้าวัดวัดน้ำตกหรือวัดคีรีวงศ์จังหวัดชุมพรกล่าวว่าอยากให้ญาติโยมเปิดใจรับฟังก่อนว่าความเป็นมาในการใช้สมุนไพรไทยนั้นมีความเป็นมาตั้งแต่อดีตโดยตนได้ทำสมุนไพรแจกให้กับชาวบ้านมาตั้งแต่ปี 2562 เพื่อให้ทานเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเนื่องจากโรคที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ทั้งนี้นายกอบจ.ปทุมธานีได้เอายาสมุนไพรทดลองใช้กับชาวบ้าน นอกจากนี้ยังมีสมุนไพรอีกหลายตำรับที่เป็นผลผลิตจากแพทย์แผนไทยและพื้นบ้านทั่วประเทศเพื่อต้องการช่วยเหลือชาวบ้าน โดยสรุปว่าเมื่อใช้แล้วเห็นผลและเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน สูตรยานี้หลวงปู่พันจันทสิริเจ้าอาวาสวัดบรรพตวิสัยจังหวัดชุมพรท่านเคยใช้ช่วยเหลือสงเคราะห์ชาวบ้านเมื่อสมัย100 กว่าปีที่แล้ว ทางด้านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกอบจ.ปทุมธานีกล่าวว่าตนเองได้ศึกษาเรื่องยาสมุนไพรมากว่า30 ปีที่ผ่านมาใช้สมุนไพรรักษาโรคต่างๆจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ซึ่งศาสตร์ของพระมหาผลชัยอัคคชโยวัดคีรีวงศ์จังหวัดชุมพรตนจึงได้ศึกษาดูซึ่งหากใช้สมุนไพรฟ้าทลายโจรอย่างเดียวตามที่สาธารณสุขจ่ายให้กับคนไข้โควิด -19 ก็เพียงแค่ชะลออาการหากมีสมุนไพรตัวอื่นร่วมด้วยเช่นหนุมานประสานกายที่มีสรรพคุณฟอกปอดและสมุนไพรตัวอื่นๆโดยยาชุดนี้ไม่ได้คุยว่ารักษาโควิด -19 ได้เพียงแต่ว่าเป็นการเสริมภูมิในร่างกายและหลายคนที่ทดลองทานแล้วก็มีภูมิต้านทานที่ดีขึ้น สนชัยคล้ายแก้วรายงาน ชาวบ้านอำเภอเมืองบดีจังหวัดร้อยเอ็ดกำลังใส่ชุดหมีที่ทำจากถุงปุ๋ยเพื่อป้องกันแม่ต่อหัวเสือต่อยในช่วงที่จะเข้าไปเก็บตัวอ่อนของลูกต่อหัวเสือในรังกลางทุ่งนาเพื่อจะนำตัวอ่อนของต่อหัวเสือไปขายตามหมู่บ้านในช่วงเทศกาลบุญเดือน 9หรือข้าวประดับดินสำหรับงานบุญข้าวประดับดินเป็นประเพณีหนึ่งในฮีต12คลอง14ของชาวอีสานเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนิยมทำกันในวันแรม14ค่ำเดือน 9หรือที่เรียกว่าบุญเดือน 9ข้าวประดับดินประกอบไปด้วยข้าวและอาหารคาวหวานพร้อมหมากพลูบุหรี่ที่ห่อด้วยใบตองและกล้วยโดยนำไปวางไว้ตามใต้ต้นไม้แขวนไว้ตามกิ่งไม้หรือตามบริเวณกำแพงวัดบ้างหรือจะวางตามพื้นดินเรียกว่าห่อข้าวน้อยพร้อมกับเชิญวิญญาณของญาติมิตรมารับจากนั้นนำภัตตาหารไปถวายแด่พระภิกษุสามเณรและอุทิศส่วนกุศลแก่ผู้วายชนโดยมีการหยาดน้ำไปให้ด้วยซึ่งปีนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 6 กันยายน โดยนายทิศาภูมิภาคอายุ 34 ปีซึ่งเป็นเซียนหารังต่อกล่าวว่าช่วงเข้าพรรษา 3 เดือนจะจกมือล้วงเอาตัวอ่อนลูกต่อหัวเสือไปขายจำนวน 2 ครั้งจะทิ้งช่วงห่างประมาณ 1 เดือนถือว่าเป็นอาหารที่หายากเลิศรสและเป็นที่ต้องการของคนในหมู่บ้านทั้งนี้เพื่อนำไปประกอบเป็นอาหารคาวหวานในบุญเทศกาลข้าวประดับดิน สุเทพลอยแก้วรายงาน